สวัสดีค่ะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ คลิปนี้ชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์และชาวราศีธนู สโคปประจำเดือนครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคม 2567 นะคะ เราจะมาดูว่าใครกำลังจะเข้ามาหาชาวธาตุไฟ หมอแจนได้ทำการเปิดไพ่10 ใบไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะชาวธาตุไฟสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ หมอแจนขอบคุณมากๆเลยนะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะ กด Subscribe แล้วก็คลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ เราจะเปิดให้ชมสำหรับคนที่เป็นสมาชิกช่องนะคะ ต่อเดือนแค่ 65 บาทนะ ถ้าคุณอยากสมัครสมาชิกหมอแจนได้ทำลิงก์ของทางช่องไว้ให้แล้วนะคะ 65 บาทเนี่ยเราจะได้ชมคลิปวิดีโอก่อนใครหรือคลิปวิดีโอเก่าๆที่มันเป็นแบบนะคะสำหรับสมาชิก ส่วนใครที่สนใจจะเรียนดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนนะคะ คุณก็เลือกเข้าไปที่คำว่าอ่านไพ่ตรงจริตนะคะ จะมีคลิปสอน วิธีการนะคะเกตนะคะเคล็ดลับต่างๆ เวลาการอ่านพยากรณ์ของไพ่นะคะ หมอแจนได้ทำไว้นะประมาณเกือบ 20 คลิปวิดีโอนะคะ สามารถไปกดสมัครสมาชิกได้นะคะ แต่ในการสมัครสมาชิกเนี่ยหมอแจนต้องขอบคุณมากๆนะคะ ส่วนใครที่คิดว่าเรากดลิงก์เราทำไม่เป็นทำตามขั้นตอนใน YouTube ไม่ได้นะคะ เรายุ่งยากเหลือเกินนะคะ เราก็สามารถนะคะสนับสนุนหมอแจนโดยผ่านบัญชีกสิกรตองสีที่หมอแจนให้ไว้นะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าการอ่านไพ่ของหมอแจนเนี่ยนะคะอยากได้คำแนะนำคำปรึกษาแล้วไม่สามารถพูดหรือบอกกับใครได้ในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ก็หมอแจนยินดีให้คำปรึกษาเนาะอ่านรายละเอียดนะคะว่าคุณสนใจจะ คุยแบบ 30 นาที 990 บาท หรือจะคุยแบบนะคะ2ชั่วโมง 30 นาที 4 ครั้ง หรือ 1 ชั่วโมง 2 ครั้งนะคะอันนั้นโปรโมชั่น 2,000 นะส่วนใครที่แบบว่าคุณมีคำถามนะคะภายใน 3 เดือนที่มีคำถามแบบเจาะจงนะคะ ไม่ถามคำถามต้องห้ามนะ3คำถาม 299 บาทนะคะอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะ ก่อนที่จะแอดไลน์ ID มานะคะ ส่วนวันที่ในช่องของหมอแจนเนี่ยเป็นแบบว่าตะวันตกนะคะ เป็นแบบสากลนะ ส่วนใครที่ยึดถือตัวของคุณเอง เอาความเชื่อส่วนตัวของคุณเองว่า คุณคิดว่าคุณมีพลังงานที่ คาบเกี่ยวระหว่างสากลกับ พลังงานโหราศาสตร์ไทย คุณก็สามารถชมทั้งธาตุไฟและธาตุดินควบคู่ได้เข้าใจตรงกันนะคะ ส่วนชาวส่องนะคะพลังสมมติว่าถ้าคุณคุยหรือดีลกับ ชาวธาตุไฟอยู่ สมมติคุณเป็นชาวธาตุน้ำหรือชาวธาตุลมหรือชาวธาตุดินก็ตามแต่ ถ้าคุณชมคลิปนี้พลังงานนี้ สิ่งที่หมอพูดอ่านและพลังงานนี้มันอาจจะตรงกับตัวของคุณเองเป็นไปได้เช่นกันนะคะ ให้เข้าใจตรงกันนะคะเพื่อนๆนะ เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ9ถ้วย King of Pentacles Two of Wands Ace of Cups แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ Queen of Wands Ten of Cups Page of Cups นะคะ Five of Swords นะ The Hermit นะคะ10ใบนะคะ หมอจะอ่านในรูปแบบพลังงานนะคะ คุณอาจไปข้องเกี่ยวหรือเชื่อมโยงกับใครบางคนที่อยู่ไกลระยะทางนะ มันเป็นความรักที่ก่อเกิดขึ้นในใจแล้ว แต่คนคนนี้นะคะเขาหมอจะอ่านพลังงานของเขาเลยนะ มีความดื้อดึง มีความย้อนแย้งในตัวเองว่าเขาอะจะอ่อนไหวหรือเซนซิทีฟมาก เวลาที่เขามีความรักมีความรู้สึกนะคะเขาก็เลยจึงหยุด โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์มาก่อกับคุณก่อนนะคะอาจจะไม่ได้มีการพูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสาร แต่คุณเคยเจอคนนี้แล้ว เคยรู้จักแล้ว เคยร่วมงานร่วมกลุ่มร่วมทีมหรืออะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะเคยทักทายติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์นะมันเป็นพลังงานแบบนั้น คนที่เคยเงียบหายกันไป คนที่เขาคิดว่านะเขาอะมีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนยึดถือทางด้านศาสนาปรัชญาความถูกต้อง และก็ความมั่นคงทางด้านศักยภาพทางการงานการเงินของเขา ในตอนนั้นเขาอาจจะคิดว่าตัวเขาเองอะ โลกส่วนตัวสูงชอบอยู่คนเดียวนะคะ อาจจะยังไม่เหมาะกับความรัก อาจจะต้องโฟกัสเรื่องเงินก่อนนะคะ แต่ณตอนนี้ไอ้สิ่งนั้นอะที่หมอพูดไปเนี่ยที่ยกตัวอย่างไปเนี่ยนะคะ ตอนนี้คนนี้กลายเป็นจากเด็กถือเหรียญกลายเป็น King of Pentacles แปลว่าเขามีวุฒิภาวะทางด้านการเงินอาจจะประสบความสำเร็จมีความสุขและเขาคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้อยากอยู่คนเดียวและไม่ได้อยากเลือกใครมากมายหลายคนและยอมรับกับสถานการณ์ใจของตัวของเขาเองที่มันชอบขัดแย้งว่า ฉันเนี่ยเหมาะกับอยู่คนเดียวนะหรือฉันเหมาะกับโสด อันนี้คือมันเป็นพลังงานนะ ถ้าคุณผู้ชายฟังคลิปนี้คุณก็คิดว่า energy เนี้ยเป็นของผู้หญิงคุณนะคะ และ LGBTQ ก็อันนี้เป็นพลังงานที่คนของคุณคิดนะ ทีนี้หมอจะอ่านจากพลังงานของ ผู้หญิงออกไปหาผู้ชาย ผู้ชายของคุณก็กำลังคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยอยู่คนเดียวมานานมากและโสดมานานมากและก็โลกส่วนตัวสูง อาจจะคบใครแบบรู้จักใครแบบผิวเผิน ไม่ได้อยากลง detail ในรายละเอียดนะคะ คนนี้เขายอมรับความรู้สึกตัวเองแล้วว่าเขาไม่ได้ลังเลใจแล้วนะ มันจะมีการสองจิตสองใจว่า ในอนาคตจะเป็นอย่างไรทางเขาไม่มีเงินคือเป็นคนคิดมากจุกจิกจู้จี้เจ้าระเบียบหรืออะไรแล้วแต่แน่นอนแหละ คนที่เป็นสิ่งนี้นะคะ แสดงว่าเขามีความรับผิดชอบ ถ้าเขายังไม่พร้อมในความรักความสัมพันธ์เขาก็จะไม่ลง detail ในรายละเอียดจีบคุณ เพราะว่าเขาไม่สามารถดูแลคุณได้ใช่หรือเปล่านะคะ คนนี้เขาเป็นคนเจ้าระเบียบนะ แล้วก็มีพื้นที่ส่วนตัว safe zone นะคะ บางครั้งอาจจะทักทายคุณมา เป็นคนเก่าที่คุณเคยรู้จักนะคะ มีพลังงานราศีกันย์ นะคะ พลังงานชาวธาตุดินที่โดดเด่นคือพฤษภกันย์มังกร บางทีราศีไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าราศีในนี้มันขึ้นมาราศีเดียวคือราศีนะคะ ราศีกันย์ ราศีกันเนี่ยนะถ้าเกิดเป็นผู้ชายนะคะก็คือเขาเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า มีความคิดความเชื่อเก่านะคะหัวเก่าหัวโบราณนะเจ้าระเบียบจะบอกว่าเป็นคนที่จุกจิกจู้จี้ในการดำเนินชีวิตถ้าเขาไม่มีความมั่นคงเขาเป็นคนละเอียดละออรอบคอบอะถ้าเขาจะลงทุนในความสัมพันธ์แปลว่าความสัมพันธ์นั้นมันต้องไปได้ต้องมั่นคงและเขาจะไม่ลงใจหรือลงดีเทลกับใครแบบเล่นๆถ้าเขา ทักมาหาคุณหรือกำลังคบกำลังจะคุยการกลับมาครั้งนี้หมอว่ามันเป็นพลังงานของเขาจะทักมาเขาจะโทรหาตอนนี้เขามั่นใจในตัวเองแล้วว่าเขาสามารถดูแล ตัวคุณน่ะให้เป็นความสุขได้นะคะ King of Pentacles ก็10ถ้วยเนี่ยแปลว่าเขาคิดว่าตัวเขาเนี่ยพร้อมที่จะมีความรักที่จะมีความสุขนะบุคลิกคนนี้นะเป็นคนเจ้าเสน่ห์มากเลย ด้วยอาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานหรือรูปร่างหน้าตาของเขาก็ตามแต่นะหมอเชื่อว่าคนนี้เป็นคนที่หน้าตาดีแต่จริงๆใครไม่สามารถ เข้าไปถึงพลังงานของ เขาไม่เปิดให้ใครเข้าไปใน โลกส่วนตัวของเขาได้ง่ายนะชาวธาตุไฟอันนี้หมอจะบอกแบบนี้นะคะคนคนนี้ไม่ค่อยได้เปิดให้ใครเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวหรือ safe zone หรือโลกส่วนตัวเพราะเขาอาจจะแค่คุยสักพักสักระยะหนึ่งและบางครั้งเขาอาจจะเงียบหรือหายไปหรือหยุดไปโฟกัสอย่างอื่นก่อนเมื่อก่อนเนี้ยก็อาจจะเป็นสิ่งนี้แหละชาวธาตุไฟนะคะทีนี้ครึ่งเดือนหลังในเดือน ธันวาคมนะคนนี้จะกลับมาหาคุณ จะกลับมาโทรหาจะกลับมาพูดคุยหรืออาจจะกลับมาร่วมงานกลับมาร่วมชั้นเรียนคลาสเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยคนนี้เขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากแล้วแบบสุดโต่งเลยนะคะสูงแบบสุดโต่งอ่ะคือเดินทางตามสายจิตวิญญาณชีวิตของเขาในความคิดของเขามีความเป็นตัวตนของเขาแบบที่สุดอะนะคะแต่เขามีความรู้สึกเหมือนว่ามันมีความรักมันมีความหวั่นไหวและไม่ได้อยาก คิดว่าไม่ได้อยากจะหยุดอยู่คนเดียว ไม่ได้อยากจะหยุดความสัมพันธ์นี้ไว้แค่เป็นคนแค่รู้จักอะไรแบบนี้นะคะคนคนนี้ก็เลยกลับมาหาคุณ หมอเชื่อว่าเป็นพลังงานของคนที่ชาวธาตุไฟน่าจะรอคนคนนี้ นะหมอเห็นสิ่งนั้นว่ามันเป็นความรักนะแม้แต่ว่ายังไม่ได้จีบยังไม่ได้สานความสัมพันธ์เพราะเขาอาจจะต้องไปโฟกัสอย่างอื่นบางคนอาจจะไปเรียนต่อที่อื่นบางคนอาจจะไปทำงานด้านจิตวิญญาณหรือนะคะเขาอยากใช้ความสงบของตัวเองไปทำงานหาเงินก่อนนั่นแหละความสัมพันธ์นี้มันก็เลยหยุดชะงักไว้แต่ต่อจากนี้จะได้กลับมาเจอกัน นะคะถ้าถามว่าในระหว่างที่ห่างกันไปหรืออะไรก็แล้วแต่คนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ใช่ไหมคะน่าจะมีคนเข้ามาคุยอะไรแบบนี้แต่เขาอ่ะก็รอคุณ นะชาวธาตุไฟนะฟังดีๆนะ <laughs> แสดงว่าอันเนี้ยมันจะอาจจะเป็นพลังงานของคนที่เราถอยออกมา รอคุณอยู่นะคะรอคอยคุณทักไปรอคอยเจอกันรอคอยเจอกันในคลาสเรียนชั้นเรียนหรืออะไรก็ได้ต่างๆนะคะมันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะรอคอยความสุขนะคนคนนี้ยังมั่นคง คือเขาอะไม่ได้โฟกัสที่ความรักความสัมพันธ์หรืออาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยหรือร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คนนี้นะมีความมั่นคงที่จะทำให้ตัวเองร่ำรวยก่อนโฟกัสที่เงินโฟกัสที่ความมั่นคงแล้วหมอก็เชื่อว่าคนนี้นะคะเขาอะไม่ได้เปิดใครเข้าไปในหัวใจใครง่ายๆนะเขายังมีความรักต่อคุณที่มั่นคงนะคะสำหรับชาวธาตุไฟหมอก็เชื่อว่าคุณก็ยังมั่นคงกับคนนี้ไม่ว่าคุณจะเจอใคร มากมายก่ายกองอะไรก็แล้วแต่นะคะว่าสมมุติว่าเราอะทำงานต้องดีลกับคนเยอะแยะมากมายแต่ก็แค่ผิวเผินนะเจอผ่านมาแล้วผ่านไปอะไรแบบนี้คล้ายๆสิ่งนี้นะคะ คนคนนั้นก็เช่นกันนะคะเพราะว่า Hermit เนี่ยมันเป็นไพ่ของสถานการณ์คนเก่าที่ได้เคยหยุด นะคะมันเหมือนว่าโอเคเราเจอคนนี้เรารู้สึกดีแล้วแต่มันมีเหตุปัจจัยอย่างอื่นที่เขาต้องไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วคนคนนี้จะกลับมาหาคุณนะคะมีการทักมาอย่างน้อยๆอ่ะคนนี้ต้องทักมาหาคุณหรือบางคนก็จะเจอตัวกันนะคะ ทีนี้ถ้าในลักษณะที่คุณและเขากลับมาเจอกันเนี่ยมันจะเป็นความสุข มันเป็นความสุขความมั่นคงเลยเขาจะพูดเกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะชาวธาตุไฟคุณสังเกตนะว่าตอนนี้ไม่ว่าใครที่เคยหายจากคุณไปแล้วกลับเข้ามาเขาจะพูดว่าเขามีฐานะขึ้นมีเงินทองมีนู่นมีนี่สร้างทรัพย์สินเงินทองมากมายก่ายกองเพื่อให้คุณเหมือนว่าเชื่อใจว่าเอ้ยในอนาคตข้างหน้านะถ้าเป็นความรักอ่ะถ้าคุณอ่ะเริ่มมีความรักกับเขานะเด็กถือถ้วยเนี่ยเริ่มพูดคุยติดต่อสื่อสารในอนาคตน่ะนะ คุณอ่ะเชื่อใจได้ว่าเขาอ่ะนะมีเงินนะคะมีเงินมากพอที่จะใช้จ่ายที่จะดูแลคุณนะผู้ชายของคุณนะคิดสิ่งเนี้ยนะคะเขาจะพูดจะบอกเรื่องนี้ขึ้นมาว่าเขาอ่ะประสบความสำเร็จ <laughs> ไม่ว่าช่วงนี้จะเป็นโควิดเศรษฐกิจไม่ดีนู่นนี่นั่นเหลือแล้วแต่คนเนี้ยนะสร้างตัวตนแล้วนะรวยทีเดียวแหละ King of Pentacles นะคะไม่ต้องกลัวนะ คะมันเป็นลักษณะของแบบว่า คุณทั้งคู่อ่ะจะไม่ลังเลใจนะคะจะยอมรับในตัวตนแต่ต่างคนต่างมีอีโก้นะมันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบดื้อดึงอ่ะเขาเรียกว่านิสัยส่วนตัวของกันและกันเนี่ยนะคะบางครั้งก็ชอบขัดแย้งอาจจะเป็นคนเก่งกับคนเก่งด้วยกันก็ได้นะคะนะชาวธาตุไฟนะคะลักษณะพลังงานเขานะคะประมาณนี้นะ น่าจะรู้น่าจะทราบนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณบอกว่าโอเคหมอหนูไม่มีใครคนเก่าหรอกนะคะ คนคนนี้เขาโสดมานานมาก หรือเป็นพ่อม่ายหรือเป็นแม่ม่ายนานมากๆแล้วนะคะ ใช้ชีวิตโสดคนเดียว คือเราจะได้รู้เลยว่าคนที่โลกส่วนตัวสูง ไม่ได้เกี่ยวนะคะ ว่าเขามีใครคุยไหมคุยไหมแบบอะไรแบบนี้คุยแบบ นิดๆหน่อยๆร่วมงานเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคุยแบบยังไม่ได้เป็นแฟนอะมันเป็นสิ่งนั้นได้ แต่คือคนนี้เป็นคนโลกส่วนตัวสูงนะคะ และเขาก็คิดวิเคราะห์นานมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองนะ และคนนี้เขาอะ ชอบมีความกังวล เพราะว่าหมอเห็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่ห่างไกลนะคะเพราะสองไม้เท้ามันเป็นไพ่ของการรอคอยที่จะเจอความสัมพันธ์อนาคต การลังเลใจ เพราะนะความกลัวของระยะทางในความรักอะนะแสดงว่าคนนี้ไม่ชอบให้คนรักนะคะอยู่ไกลหรืออยู่ห่าง อย่างเช่นถ้าคุณได้กลับมาคุยหรือได้กลับมาเจอกันเนี่ยเขาคิดว่านะคะ เขาจะต้องทำอะไรบางอย่างนะ เอาจบไปแค่นี้แล้วกันนะคะ ส่วนใครที่นะคะยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวเราไปติดตามครึ่งหลัง หรือเดี๋ยวไว้ติดตามว่าคนที่คุณถอยออกมาจะเป็นพลังงานแบบไหน ส่วนใครที่สมัครสมาชิกสามารถได้รับชมคลิปนี้ก่อนใครเลยนะคะ เอาราคาประมาณนี้นะ ชาวธาตุไฟนะ ครึ่งเดือนแรกของธันวาคม เดี๋ยวไว้ติดตามครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ